สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ ก็พูดภาษา <laughs> ภาษากลางทองแดงนะคะ <laughs> อันนี้ ตัวเอง อาการดีขึ้นมากแล้วนะคะ แล้วก็ หายเป็นปกติแล้วล่ะค่ะ ถือว่าแล้วก็วันนี้มาทานแฮมเบอร์เกอร์นะคะเนี่ยก็เก็บภาพบรรยากาศตอนที่เด็กนักเรียนก็ทานเสร็จแล้วก็เดินข้ามไปถนนกันนะคะ แล้วก็อีกวันหนึ่ง ตัวเองก็ได้มาทานอาหารข้างนอกกับครอบครัวคุณลุงนะคะ แล้วก็ เอออากาศดีขึ้นหน่อยนึง ยี่สิบ องศา ตัวเองก็เออได้เดินไปแถวริมแม่น้ำนะคะ ก็เก็บภาพบรรยากาศแถวริมแม่น้ำให้เพื่อนๆรับชมกันนะคะ ก็มารับชมกันเลยค่ะ
I sleep like a baby.
เดินเดินมาก็ได้ยินเสียงกลองใช่ไหมคะ <laughs> มีนึกว่าเขาจะมีดนตรีร้านอาหารที่ไหนได้ มี เขามาตีกลองแบบว่าเหมือนซ้อมนะคะ เพื่อนๆ ก็เออได้ยินเสียงกลองก็เออเพราะดีนะคะ อันนี้ช่วงนี้นะคะ มันเป็นช่วงแคบแม่น้ำคุณลุงเคยว่ายผ่านนะตรงนี้ไปถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ถือว่าเออคุณลุงว่ายน้ำแข็งแรงมากๆเลยค่ะ อันนี้ตัวเองก็จะได้เดินกลับไปนะคะ จะไปเดินที่สนามนะคะอันนี้ ก็เก็บภาพบรรยากาศ แถว สนามตรงนี้ให้เพื่อนๆชมนะคะ ก็จะเดินข้ามไป จะเดินกลับนะคะ อันนี้ ก็ วันนี้อากาศดีก็ได้เดินไกลหน่อยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้อากาศก็ มันไม่ไม่เหมือนกันทุกวันนะคะ ถ้าเหมือนปีที่แล้วเรามาแล้วก็คือมีหิมะแล้วก็ อากาศจะอุ่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตัวเองก็ปรับสภาพได้ แต่อันนี้มันคือเดี๋ยวหนาว เดี๋ยว เดี๋ยว อุ่นขึ้นมาหน่อย แล้วก็หนาวสุดๆ แล้วก็หิมะตก แล้วก็ ฝนตกอะไรแบบนี้คือตัวเองปรับสภาพไม่ได้นะคะอันนี้ เดินกลับแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร เยอะนะคะ แค่เก็บภาพบรรยากาศแถว ที่บ้านคุณลุงนะคะ ตัวเองก็จะเดินกันไปไหนไปไหนก็เดินตลอดอากาศหนาวยังไงก็เดินนะคะ เพราะว่าคุณลุงแกชอบออกกำลังกาย ก็คลิปนี้ก็ แค่คลิปสั้นๆนะคะ สี่นาทีฝ่าก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้ทุกคนมีความโชคดีนะคะ ดูแลสุขภาพกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพราะว่าคลิปหน้า จะมีจะไปชมสวนทิวลิปนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ